อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับ EV แต่อาจจะเป็นข่าวร้ายของสันดาป เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือการรื้อโครงสร้างภาษีรถยนต์ทั้งระบบ ตอนนี้เนี่ยภาษีรถยนต์เดิมครับคุณผู้ชมครับโครงสร้างเก่าของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักจะสิ้นสุดในปี 2566 คุณ ลวรณแสงสนิทครับคุณผู้ชมครับอธิบดีกรมสรรพสามิตนะฮะได้มีการบอกออกมากับทันหุ้นของเราว่าได้มีการร่วมประชุมกับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมยานยนต์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เพื่อรับฟังมุมมองข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างภาษีรถยนต์ประเภทต่างๆที่จะสิ้นสุดในปี 2566 โดยเป็นการรับฟังความคิดเห็นของค่ายรถยนต์และเป็นการประชุมครั้งที่ 1 เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการเตรียมตัว ในโครงสร้างภาษีใหม่ที่จะใช้ในปี 2567 คือบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ รถยนต์เนี่ย เขาจะต้องมีการวางแผนกันประมาณสัก 2-3 ปี เพราะฉะนั้นสิ่งที่วันนี้สรรพสามิตกำลังทำนั่นหมายความว่าเขากำลังไกด์ค่ายรถยนต์ในประเทศไทยทั้งหลายแหละนะครับก็ขอความคิดเห็นไปเขาบอกประชุมครั้งที่หนึ่งนะอย่าเพิ่งกระโตกกระตากไปไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของภาษีรถยนต์ไฟฟ้า EV นะครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าคุณ ลวรณบอกออกมาครับว่าเดี๋ยวจะมี แพ็กเกจแล้วกันคือเขาบอกว่าคุณอย่าไปมองว่าจะลดภาษีสรรพสามิต อย่างเดียวไม่ใช่ จะเป็นแพ็กเกจภาษีเสนอต่อคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน 8 พฤศจิกายนนี้นะฮะ ไม่ใช่แค่สรรพสามิตอย่างเดียวแพ็กเกจ ก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะมีการเก็บอะไรที่มันดูซ้ำซ้อนนะครับ ที่มันดูซ้ำซ้อนเครื่องยนต์ตรงนี้โน่นนี่นั่นนะฮะซ้ำซ้อนในฝั่งของ EV เนี่ยก็จะลดความซ้ำซ้อนมันจะทำให้ถูกลงว่ากันอย่างนั้นนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในฝั่งของแพ็กเกจ EV ที่จะเอาเข้ามา ทีนี้ เรื่องนี้เรื่องใหญ่ต้องไปถามในวงการอุตสาหกรรมนะฮะว่าเอ๊ะประเมินยังไงนะครับในการที่เขาจะจัดโครงสร้างภาษีรถยนต์ใหม่ มีการบอกออกมาครับว่า ได้มีการนำเรื่องของประเด็นก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปพูดคุยกันด้วย นะฮะแล้วก็จะมีการจัดเก็บภาษีตามก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาครับคุณผู้ชมครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่สรรพสามิตจะต้องจัดเก็บภาษีเพื่อสิ่งแวดล้อมตรงนี้นะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาครับแล้วเขาก็บอกออกมาครับว่าถ้าเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าในฝั่งของภาษีรถสันดาป ซึ่งปล่อยก๊าซคาร์บอนใช่ไหม
อืม
จะขึ้น ภาษีรถ EV นะฮะ EV มีหลายประเภทมีตั้งแต่ไฮบริด EV นะครับมีตั้งแต่ BEV ก็แบตเตอรี่นะฮะแล้วก็มีแบบว่า EV แบบอะไรก็ว่ากันไป ปรากฏว่าถ้าเป็นแบบนั้นไฮบริดมีปล่อยของเสียหน่อยนี่เพราะคุณมีเครื่องยนต์นะฮะปล่อยของเสียหน่อยไฮบริดก็จะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นค่ายรถจะมาผลิตไฮบริดก็ต้องมานั่งคิดคำนวณว่าแล้วถ้าเป็นแบบนี้ เอา EV ไปเลยคุ้มกว่าหรือเปล่านะฮะเพราะ BEV เนี่ย ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ไง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับจับตาดูให้ดีแล้วกันและค่ายรถเนี่ยจะเคลื่อนกันตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเดี๋ยวโครงสร้างภาษีเสร็จปุ๊บเนี่ยได้มีการเคลื่อนกันตรงนี้แหละนะฮะก็ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไปสอดคล้องกับการที่นายกรัฐมนตรีไป การประชุมสิ่งแวดล้อมโลก ด้วยณขณะนี้นะครับ จับตาดูให้ดีแล้วกันกลับมาผมว่านายกเนี่ยจะต้องเดินหน้าเรื่องนี้อีกพอสมควรมันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่นะฮะแล้วก็กลุ่มที่จะได้รับผลประโยชน์นะครับคุณผู้ชมครับคุณมงคลพ่วงเมตตาบอกออกมาครับก็คือว่าแบตเตอรี่เพราะผลิตในไทยแบตเตอรี่ในไทยถือว่าเป็นตัวที่ support อย่างมากนะฮะ EA-GPSC น่าสนใจครับแล้วก็จะมีการลงทุนที่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็น EV มากขึ้นจับตาดูพวกกลุ่มอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็น นิคมที่เป็นอมตะ โรจนะแล้วก็ WHA ครับจิมครับ
ค่ะนะคะ อันนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะแล้วก็นิดนึงขอนิดนึงในส่วนของรถ EV ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับคุณลุงฉลกนะคะ รถ EV เนี่ยขออย่างเดียวติดอยู่อย่างเดียวราคา <laughs> ราคาเนี่ยถ้า ภาครัฐต้องการสนับสนุนจริงๆอ่ะถ้าราคาลงมานะแล้วเท่ากับราคารถสันดาปหรือว่าถูกกว่าได้เนี่ยคนจะใช้เยอะจริงว่า
คืออย่างนี้คุณจิมผมอยากจะให้คุณผู้ชมมองภาพแบบนี้แล้วกัน
อืม
บางคนอาจจะมองแค่เฉพาะราคารถ ถ้าสมมุติว่าคุณต้องตีเป็นค่าใช้จ่ายต่อเดือนที่เกี่ยวข้องกับรถคุณเท่าไหร่ เพราะคุณไม่ซื้อสดกันอยู่แล้ว คุณซื้อเงินผ่อนแล้วคุณก็ซื้อผ่านไฟแนนซ์ทั้งหลายแหล่คุณก็จะไปโดนค่ารถของคุณเนี่ยก็คือค่าผ่อน แล้วก็ค่าน้ำมันค่าบำรุงรักษา ถ้าสมมุติว่าไอ้3ตัวนี้เนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยคุณ มันลดต้นทุนคุณได้ ถ้าสมมุติว่า3ตัวนี้เนี่ยลดต้นทุนคุณได้ นั่นหมายความว่าคุณเปลี่ยนรถ EV ได้ แต่ถ้าเกิดว่า3ตัวนี้เนี่ยคุณดูแล้วมันยังเฉียดเฉียดอยู่อ่ะ คุณก็ยังไม่ต้องทำอะไรคุณก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนี่คือวิธีคิดในเรื่องของการบริหารจัดการทางการเงินเช่นเดียวกัน
จริงๆแล้วนะอันเนี้ยเรื่องเนี้ยโหถ้าจะคุยก็คุยกันยาวเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าก็ไม่มีใครการันตีนะว่าถ้าแบตเตอรี่เสื่อมนะค่ามันจะเท่าไหร่
ยาว ม
ราคาแบตเตอรี่เท่าไหร่อย่างไร
ีพวกนี้เขาจะรับประกันแบตเตอรี่อยู่แล้ว
ราคาอะไรเท่าไหร่นะคะเพราะว่ายังเราก็ยังไม่ได้เข้าไปดู
อะไรไม่มีเพราะไม่ค่อยมีเครื่องยนต์มาก
อ่ะแล้วถ้าแบบเนี้ยคุณแสบคิดดูว่าราคา
เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามเย็นวันนี้นะฮะแสบจริง
เออ
เบิ่ง EV <laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาถกเถียงเรื่องราวตรงนี้กันแล้วกันเอานะฮะ
เออนะประหยัดจริงไหมไม่มั่นใจจริงๆ